ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแบงค์เจครับ
ผมนายอับดุลมาตีนเดลาอินครับ
ผมนายมูฮัมหมัดอาฟิศเกียอาซาครับ
วันนี้จะมาแนะนำเครื่องจักรในแผนกนะครับ
ครับ
ได้ก็เครื่องเกียร์ครับ
เกียร์ครับ
จะ
แนะนำเครื่องเกียร์แล้วก็จะมาสาธิตการใช้งานให้นะครับ
เหล็กครับนี่เหล็ก
เลยครับใช้ใน
มีนะ
เปิดเครื่องนะครับอยาก
เราให้เครื่องหมุนละเอียด
คงที่
พี่พี่ครับพี่
การในการเป็นเกียร์ครับ เราไปชมเครื่องกลึงต่อครับ
ไปชมเครื่องตัวเองต่อครับจับเวลา
บอกเพลงว่าจะนิยมมาตักใน
โอเคครับ ครับ
ครับ
เชิญนี่ก็เครื่องกลึงครับ ใช้ในการกลึงชิ้นงานครับ
งาน
อย่างแรกครับก็มีหัวจับ
หัวจับ
ชิ้นงาน
เป็น
หัว
ครับ
งานนะ
จับครับ
ครับ แล้วก็มีแท่งเลื่อนนะครับใช้ใช้ใส่เลื่อนชิ้นงานเข้าออกครับ
ทางเลื่อนนะครับเป็น
แล้วก็
แล้วก็ห้องเกียร์ครับ
ห้องเกียร์ครับ
ห้องเกียร์
ใช้ในการ
ใช้การเปลี่ยนเกียร์นะครับรอบแล้วก็อันนี้ก็เอาไปทำอะไรครับ
ปรับรอบ ปรับรอบ เนี่ยเอาไว้
นี่นี่นี่อะไรวะ
จับชิ้นงานจับชิ้นงาน
เจาะอ่าเจาะชิ้นงานหรือว่าเรียนศูนย์
นี่ไว้จับชิ้นงานนะครับ
ส่วนนี้นี่อะไรครับ
ทันไว้ครับ
ที่ขันครับ
ทีชัก ทีทีชักเอาไว้ทำอะไรครับ
ไว้ไว้ขันครับ
ไว้
ไว้ขันนะ
ขันครับขันครับจับที่ขันขันครับ ดูด้วยครับนี่
ขันมันจะทำอันนี้หัว
อ่าสาธิตเหล็กนะอ่านี่ครับ
ที่จับครับ ต้องต้องขันแบบ
เหล็กจับด้วยครับ
หนึ่งกับ หนึ่งกับสามสองกับสี่ครับอันนี้นี่ชิ้นงานเอาไว้ใส่ตรงนี้ แล้วก็จับแล้วก็ใส่มีด
ไหนมีดมา
มีดกึ่ง
นี่ที่เราล็อกไว้นะครับ
อ่าใส่มีดกึ่งแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ประมาณนี้ครับเครื่องกลึงประมาณนี้ครับแล้วเราจะต่อกันอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันจะเอาแบบ
โอ้ยละพลังหลักสองวันน่ะละเอียดละเอียดอ่านี่ครับ นี่เป็นเครื่องเครื่องสายครับ
ต่อเหมือนเลย
เอาต่อมานะครับ เป็นเครื่องสายก็ใช้ในสายที่งาน
ครับต้องจัดชิ้นงานได้
เฮ้ย
จับชิ้นงานตรงนี้
เป็นปากกาจับชิ้นงานนะ
ครับ
สูงสูงต่ำที่เราอยากได้ครับ
ตามได้โรงงานนะครับ
ใช่เลย
ได้นี่เลย
ก็ไปดูเครื่องจอยครับ
เครื่องจักร
เครื่องเจาะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นเครื่องเจาะนะครับ
ตรงนี้ครับ
อ่ามีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตดูนะครับเอาไม่ติดเอาดิ เปิดเครื่องหน่อยนะเปิดเครื่องนะ
ยังไงวะ
เดี๋ยวเจาะสวิตช์นี่ครับ
ไม่ติด
ไม่ติดหลาย
สงสัยเครื่องพังครับ
อืมสงสัยเครื่องไฟนะ เอาไว้ตั้งตั้งโชว์เฉยๆครับ เอาไว้จอดชิ้นงานได้
สงสัยเครื่องนี้หกสิบปีแล้วครับหกสิบปีแล้ว
อันนี้เขามีปากกานะปากกาที่จับชิ้นงาน
อ่ามีปากกาจาก
นี่นี่ก็
อ่าตั้ง
อ่าไม่ต้องมานะครับ
อ่านี่เป็นปากกาครับ
เอาไว้จับชิ้นงานแล้วก็เวลาเวลาเราใช้งานแล้วก็เอาลงครับ
ครับนี่
ให้มันกินไม่ช้า
สาธิตการใช้นะครับ
แล้วก็
ดูสิดักเราดู
แล้วก็ไปดูเครื่องกัดต่อครับ เอามาครับ แนะนำเครื่องกัดนะครับ
ตั้งกัดนะครับ
อันนี้เป็นแผ่นเลื่อนนะ
แค่เรื่องครับ
เนี่ยไว้ที่เลื่อน
อืม
มาที่นี่ก็
ครับ
ประครับ
ปรับในแนวแกน Z นะครับอันนี้ แกน Z นะครับ
ซึ่งนี้ได้มีมูลค่าอยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าอยากซื้อ
ก็หลายแสน
ครับ
หลายแสนนะครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ถ้าอายุแม่เรานะครับ
หกสิบปีแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวนานแล้วเปลี่ยนได้แล้วอ้าวนี่ก็เป็นแผนกข้าง
นานแล้ว
ครับแผนกเรานะ
แผนกช่างกลโรงงานนะครับ
ช่างกลโรงงานนะครับ
ครับ ครับก็วันนี้คร่าวๆครับ
ตัวนี้ก่อน
คร่าวๆนั่นจบการแนะนำรีวิวแผนกเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย.